ทำไมต้องกินเจ จุดประสงค์ของการกินเจแบ่งออกได้เป็นสามประเภท หนึ่ง กินเพื่อสุขภาพ เพราะอาหารเจเป็นอาหารชีวจิต เมื่อกินติดต่อกันแล้ว จะทำให้ร่างกายของเรานั้นปรับสมดุล สามารถขับพิษของเสียต่างๆ ออกจากร่างกายได้ และยังช่วยปรับระบบต่างๆ ในร่างกายให้มีเสถียรภาพ สอง กินด้วยจิตเมตตา เนื่องจากของทุกๆวัน อาหารที่เรากินประกอบด้วยเลือดเนื้อของสรรพสัตว์ ผู้ที่มีจิตใจดีงามนั้น จึงไม่สามารถกินเนื้อของสัตว์เหล่านั้นได้ สาม การกินเพื่อการเว้นกรรม เพราะการฆ่าเอาเลือดเนื้อผู้อื่นมาเป็นของเรานั้น ถือว่าเป็นการสร้างกรรม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงมือฆ่าเองก็ตาม เพราะการซื้อผู้อื่นเท่ากับการจ้างฆ่านั่นเอง ถ้าไม่มีคนกินก็ไม่มีคนฆ่ามาขาย ผู้ที่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมนั้นจึงหยุดกินและหันมากินเจแทน โดยไม่เห็นแก่ความอร่อยในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น เพียงแค่ให้อาหารผ่านลิ้นเท่านั้นเอง และนี่คือจุดประสงค์ของการกินเจ เพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลแก่ตนเอง